สวัสดีครับ Fix Ink Channel นะครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปจาก Fix Ink Channel นะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการ ปรับโหมดพิมพ์แบบ ให้พิมพ์เร็วนะครับ ก็คือเป็นการ ปรับอีกโหมดหนึ่งนะครับ ปกติแล้วในการสอนลูกค้านะครับ เราจะใช้โหมดมาตรฐานก็คือ 1390 นะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า โหมด 1390 เนี่ยเวลาพิมพ์มันจะยกหัวขึ้นมานิดนึงนะครับทำให้ ขูดหัวยากนะครับกว่าโหมดที่เราจะแนะนำดังต่อไปนี้นะครับ แต่ว่าโหมดที่เราจะแนะนำต่อไปนี้มันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งซึ่งให้ความเร็วในการปริ้นนะครับ และใช้หมึกของเปอร์เซ็นต์หมึกนะครับ น้อยกว่านะครับ ก็จะเป็นโหมด L800 นะครับ ก็คือ ตัวลิฟต์นะครับ มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ นอกจาก 1390 ก็คือโหมด L800 นะครับ ถ้าเราใช้โหมด L800 เนี่ย สีมันจะเข้มกว่าโหมด 1390 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้โหมด 1390 แล้วจะปรับมาเป็นโหมด L800 นะครับ เราก็ต้องปรับสีใหม่นะครับ เนื่องจากระบบการพ่นนะครับ ของทั้งสองตัวจะไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราใช้โหมด 1390 นะครับ เราก็ใช้สีที่ประมาณ 80% และสีขาวประมาณ 100% นะครับ ขาวถึงจะออกมาหนาๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเรามาใช้โหมดตัว L800 นะครับ อันนี้ผมใช้โหมด L800 นะครับ อันนี้ผมลองปรับสีที่ 30 นะครับ ขาวที่ 15% นะครับ ขาวที่ 15% นะครับ ปกติแล้วเราจะใช้ประมาณ 30% นะครับ 15-30% ขึ้นอยู่กับไฟล์ด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับไฟล์ของเรานะครับ ก็จะออกมาขาวแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมด 1390 เนี่ย เราต้องปรับ 100% ถ้าปรับประมาณ 30 พวกนี้ก็จะไม่ได้นะครับ ก็คือขึ้นอยู่กับโหมดการพิมพ์นั่นเองนะครับ อันที่กำลังพิมพ์อยู่นี้ก็คือเป็นโหมดนะครับ L800 นะครับ โหมดนี้นะครับ ปกติเราจะตั้งอยู่ที่ 1440 คูณ 1440 นะครับ ก็จะใช้สีขาวประมาณ 15% นะครับ ก็เพียงพอนะครับ เนี่ยจะเห็นว่านะครับ พิมพ์ออกมาขาวมากนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเป็นที่การตั้งค่านะครับ ก็คือถ้าโหมดเนี้ยระบบการพิมพ์ของเขาจะต่างจากตัว 1390 นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลดหมึก ถ้าเราไปใส่100เลยเนี่ยจะเยิ้มนะครับ สีเข้มมาก โอเวอร์มากนะครับ เนื่องจากตัว driver นะครับ คุณสมบัติของเครื่องของตัว driver คำสั่งไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นทางเลือกสำหรับลูกค้าที่จะลองเปลี่ยนโหมดดูบ้างนะครับ ถ้าเป็น 1400 คูณ 720 เนี่ยจะเร็วมากนะครับ แต่ถ้าเราไม่มี ถาดดูดฟิล์มนะครับ ก็มีโอกาสขูดฟิล์มสูง เนื่องจากหัวจะต่ำกว่า การ feed การเลื่อนก็จะต่ำกว่าเขาเรียกอะไรแรงกว่านะครับ เนื่องจากพิมพ์เร็วกว่านั่นเอง เราเลยไม่ค่อยได้แนะนำให้ลูกค้าใช้โหมดตัว L800 นะครับ แต่ก็มีลูกค้าถามว่ามันสามารถใช้โหมดอื่นๆได้ไหมนะครับ วันนี้ก็เลยมาลองถ่ายให้ดูกันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นโหมดนะครับ L800 นะครับ ปรับหมึกและหมึกสีและหมึกสีขาวนะครับ อยู่ที่ 30 กับ 15% นะครับ แต่ถ้าเรามองว่ามันขาวมันน้อยเกินไปนะครับ อาจจะเพิ่มเป็น 20 นะครับ แต่ปกติเลย maximum เลยก็ไม่เกิน 30 นะครับ 30-35% ก็จะขาวแล้วนะครับ เท่ากับโหมด 1390 นั่นเองนะครับ เนี่ยนะครับก็อันนี้มาถ่ายให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแนะนำในส่วนที่โปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็จะสดอยู่นะครับ จะเห็นว่าตั้งแค่นะครับ 30% นะครับ ก็จะเข้มแล้วนะครับสำหรับโหมดนี้ขาวแค่ 15% นะครับ แต่ถ้าที่ลองเทสก็ประมาณสัก 20-30 ก็โอเคนะครับ เข้มเข้มอยู่นะครับ คราวนี้จะออกเข้มหรือไม่ก็คือขึ้นอยู่กับเครื่องเราด้วยนะครับ ถ้าเครื่องเราใช้มานานอุปกรณ์ เสื่อมสภาพไปบ้างอะไรบ้างก็จะลงน้อยหน่อยนะ ก็ให้เพิ่มเป็นสัก 30% นั่นเองนะครับ เครื่องผมก็เก่ามากแล้วนะครับ ก็คือใช้มา 2 ปี และเป็นเครื่องมือ 2 ที่นำมาแปลงนะครับ ก็ยังได้หนาประมาณนี้นะครับ 15% นะครับ แต่เราก็ลองปรับดูได้นะครับ ในโหมดนี้เดี๋ยวเราไปดูการตั้งค่าที่ตัวโปรแกรมกันอีกทีนึงนะครับ ครับเมื่อกี้เราดูจากตัว งานปริ้นตัวอย่างไปแล้วนะครับ ที่แนะนำวิธีการปรับโหมดนะครับคราวนี้ ก็ต้องบอกว่าวิดีโอเมื่อกี้ก็คือผมหาไม้ถ่ายไม่เจอนะครับ ก็อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ ดูแล้วอาจจะมึนๆหัวหน่อยๆนะครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูการปรับที่ตัวโปรแกรมกันบ้างนะครับ ก็คือนอกจากโหมด 1390 ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ก็คือมันต้องปรับเปอร์เซ็นต์ไปที่ 80 นะครับ สีประมาณ 80 ขาวต้อง 100% เลยนะครับ ถ้าโหมด 1390 ตรงนี้นะครับ ตัวปรินเตอร์ตัวนี้ก็คือเป็นโหมดพิมพ์นะครับ ก็คือเป็นรูปแบบในการพิมพ์นั่นเองนะครับ ถ้าเป็น RIP 10 มันจะมี เป็น L1800 เลยนะครับ แต่ที่เราใช้กันอยู่จะเป็น RIP 9 นะครับ ตัว RIP 9 จะมีแค่โหมด 1390 นะครับ กับ ตัว L800 นะครับ มันมี 290 อีกอันหนึ่งที่เป็น A4 เหมือนกันนะครับ ตัว L800 กับ R290 นี่เป็น A4 เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาสั่งพิมพ์มันจะแจ้งว่าขอบเขตนะครับ ไม่พอไอ ขนาดเล็กนะครับ ก็กดโอเคไปได้เลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับคราวนี้ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องปรินเตอร์แป๊บนึงนะครับ จะได้ลองกดสั่งพิมพ์ให้นะครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำโหมด L800 L800 ก็คือปกติแล้วก็จะพิมพ์เร็วนะครับ พิมพ์เร็วกว่า 1390 แต่ที่เราไม่ค่อยได้แนะนำให้ลูกค้าใช้นะครับ เพราะว่าด้วยระบบการเลื่อนกระดาษนะครับ หรือปรับความสูงของหัวนะครับ ตัว driver ครับ มันทำให้ ขูดหัวง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไม่มีตัวดูดฟิล์มนะครับ ก็เลยแนะนำเป็น 1390 นะครับ ซึ่งต่างกันนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ถ้าต้องการพิมพ์เร็วก็โหมด 800 จะพิมพ์เร็วกว่านะครับ และเป็นเครื่องที่พิมพ์สีเยอะมากนะครับ ถ้าเราปรับโหมด L800 ถ้าเราปรับเป็นตัว 1390 ก็คือตัวนี้100ตัวนี้ตัวโทษทีครับ ตัวบน 80 นะครับ ตัวล่าง 100 แบบนี้หมึกจะเยิ้มเลยนะครับ เนื่องจากลงเยอะมากนะครับ ลงเยอะมาก คราวนี้ เดี๋ยวผมมีกราฟิกมาให้ดูนะครับว่า เอาอธิบายกันให้เห็นภาพหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับ เจอแล้วนะครับกราฟิก ก็ปกติแล้วความเข้มของตัวสีขาวนะครับ ก็คือจะ ประกอบไปด้วย 1 ก็คือโหมดที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ก็คือโหมดของปรินเตอร์ด้านบนตรงนี้นะครับคำว่าปรินเตอร์ตรงนี้นะครับ กับ อีกอันหนึ่งก็คือความละเอียดนะครับ ตรงนี้ความละเอียดต่อจุดนะครับ ก็คือ DPI ก็คือความละเอียดต่อ 1 ตารางนิ้วนั่นเองนะครับจำนวนจุดต่อ 1 ตารางนิ้วนั่นเองนะครับ กับ ขนาดหยดหมึกก็มีผลนะครับ แล้วก็มาควบคุมด้วยความเข้มตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าผมทำกราฟิกง่ายๆแบบนี้นะครับ ความละเอียดก็คือเหมือนเรา กล้องโทรศัพท์เราครับ ยิ่งความละเอียดเยอะก็จะยิ่งคมชัดใช่ไหมครับ ก็คือจำนวนจุดต่อตารางนิ้วจะเยอะนั่นเอง นะครับ เพราะฉะนั้นเรายิ่งปรับความละเอียดเยอะ จำนวนจุดต่อตารางนิ้วก็ยิ่งเยอะนะครับอันนี้ 2008 คูณ 1,400 ก็ได้ 4 ล้านจุดต่อตารางนิ้วนะครับทำให้สีมันเข้มและหนาขึ้นมาเองนะครับ ถ้าเราปรับทุกอย่างทุกอื่นเท่ากันหมด แต่ว่าเรามาปรับความละเอียดนะครับ ก็ทำให้สีเราเข้มได้นะครับ แล้วเราก็ไปลดเปอร์เซ็นต์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดก็มีผลนะครับ โดยทั่วไปแล้วเราก็จะใช้อยู่ที่ 1,400 คูณ 720 กับ 1,440 คูณ 1,440 นะครับ เพราะว่า จะให้สีที่ โอเคแล้วก็ ไม่ช้าจนเกินไป ถ้า 2,800 จะช้าเกินไปนะครับ คราวนี้ มาดูการลงเปอร์เซ็นต์ของสีนะครับ ถ้าในโหมดปกติ 1390 ถ้าเราลด 30 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ ก็คือ 100% ก็คือขาวเลยขาว 100% นั่นเอง เราปรับเกิน 100 ได้ไหม ก็ไม่มีผลนะครับ เหมือนเราฉีดสเปรย์ครั้งแรกนะครับ ออกเป็นจืดๆแบบนี้นะครับ รูปแรก ฉีดครั้งที่ 2 เป็นรูปที่ 2 ฉีดครั้งที่ 3 ก็คือขาวเต็มที่ของเขาแล้ว ไม่ว่าเราจะฉีดครั้งที่ 4 5 6 7 8 ก็จะเป็นขาวเท่าเดิมนะครับ ในปริมาณสีที่ออกมานะครับ ยังไงก็ขาวได้เท่านี้นะครับ ก็คือไม่เกิน ใน 100% ของสีขาวที่จะทำได้แล้วนั่นเองนะครับ เนี่ย ถามว่าโหมดนะครับ 1390 กับ L800 นะครับ ประหยัดหมึกไหมไม่ เท่าที่ผมลอง test ก็ไม่ประหยัดนะครับ ตามทฤษฎีแล้วสมมุติเราฉีดสีสเปรย์ลงไป 30% ไม่ว่าจะเป็นโหมดไหน สีก็จะออกมาคล้ายๆแบบเดิมครับแต่ว่าด้วยการพ่นของตัวเครื่องครับที่แตกต่างกันนะครับก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับใช้ต่างกันนั่นเองนะครับก็คือตัว driver มันคนละตัวกันนั่นเองนะครับทำให้การพ่นมันเปลี่ยนไปนั่นเองนะครับเราก็เลยใช้ในโหมดนี้น้อยกว่านะครับก็ถ้าจะตั้งโหมด L800 นะครับลูกค้าก็ต้องตั้งตรงนี้นะครับเป็น720ก็ได้แต่ถ้า720ตรงนี้ ลูกค้าต้องตั้งตรงนี้เป็น35นะครับถึงจะเข้มนะครับตรงนี้เป็น35และสีขาวเป็น35นะครับ แต่ที่ในคลิปผมตั้งตรงนี้เป็น 1440 นะครับก็คือจำนวนจุดต่อตารางนิ้วมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคือก็ใช้โหมดนี้ใช่ไหมครับมัน2 ล้านจุดต่อตารางนิ้วนะครับก็ทำให้มันเข้มขึ้นนั่นเอง นะครับ เราตั้งตรงนี้เป็น 1,400 เราก็จะสามารถมาลดตรงนี้ได้นะครับก็คือจำนวนจุดต่อตารางนิ้วมันเยอะนั่นเองนะครับก็จะใช้ประมาณ30ก็ได้นะครับดูอยู่ที่ รูปที่ปริ้นออกมานั่นเองนะครับตรงนี้ใช้15หรือ20ก็ได้นะครับ15หรือ20แล้วแต่เรานะครับแต่ปกติแล้วตั้งไม่เกิน35ก็จะโอเคแล้วนะครับถ้าเกินมากๆไปมันจะเยิ้มก็คือมันเขาเรียกมันเกินนั่นเองนะครับหมึกมันเยอะเกินนะครับก็จะเยิ้ม แต่ในหมวดนี้ก็ต้องระวังว่ามันจะชอบขูดหัวนั่นเองนะครับส่วนอื่นๆก็ตั้งเหมือนเดิมได้เลยนะครับก็จะประมาณนี้นะในโหมด L800 นะครับ ก็ มีวิธีการปรับแค่นี้เองนะครับคราวนี้มีผลอีกตัวนึงก็คือตัวขนาดของหยดหมึกนะครับ ถ้าเราปรับเป็นมิกหรือขนาดอื่นๆนะครับเครื่องจะพิมพ์ช้าลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ เนื่องจากการพ่นเพราะว่าขนาดใหญ่ย่อมเต็มไวกว่าใช่ไหมครับพูดถึงถ้าเราขีดมาเป็น นิ้วคูณนิ้ว ขนาดหยดหมึกที่ใหญ่ก็จะทำให้หมึกมันเต็มต่อไอพื้นที่นั้นไวกว่านั่นเองนะครับก็เลยพิมพ์ไวกว่านะครับ ก็จะมีผลในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าในคลิปเมื่อกี้ผมปรับตรงนี้เป็น15นะครับข้างบนเป็น30นะครับก็ขาวโอเคอยู่นะครับคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเครื่องของเรานะครับใหม่หรือเปล่าแน่นอนว่าหัวพิมพ์ใหม่ๆเลยยังไงก็ออกเนียนกว่านั่นเองนะครับหรือเราปริ้นไปมีคราบหมึกติดตลับวาล์วเริ่มเสื่อมนะครับก็คือเริ่มไม่แน่นบนตออะไรพวกนี้ก็มีผลทำให้ขาวมันจางลงนั่นเองนะครับหรือ ใช้ไปเริ่มมีตะกอนที่หัวนะครับก็ทำให้ขาวมันบางลงนั่นเองนะครับเหมือนเราใช้สายยางรดน้ำต้นไม้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับใช้ไปก็จะทำให้ ขี้ตะไคร่มันเกาะสายยางใช่ไหมครับมันก็เหมือนกันนะครับรูปิ้นรูหมึกอะไรพวกนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับจะใช้ไปก็อาจจะต้องมีอัดน้ำยาบ้างอะไรบ้างนะครับก็ขึ้นอยู่ที่คุณภาพหมึกที่เราใช้ด้วยนะครับก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับลูกค้าที่อยากจะปรับนะครับเปอร์เซ็นต์หมึก นะครับ หรือเปลี่ยนโหมดให้มันปริ้นเร็วออกมานะครับ แต่อย่างที่บอก โหมด <coughs> โทษทีครับ โหมด 1390 นะครับกับ L800 สีจะต่างกันนะครับ โดยที่ L800 สีจะเข้มกว่าตัว 1390 นะครับ ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์ที่ปรับแล้วก็ประมาณ 3 เท่านั่นเองนะครับ เพราะตัวนี้ปกติเราใช้100ใช่ไหมครับ ตัวนี้ปกติเราใช้ 80 นะก็ประมาณ 3 เท่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราใช้โหมดนี้ก็ต้องลดสีลงมานะครับ ไม่งั้นจะลงเยอะมากเยิ้มนะ ถ้าตรงนี้ใช้ ตรงนี้เป็น 80 นะ ตรงนี้เป็น100เหมือนโหมด 1390 นะครับ เนี่ยถ้าเราปรับอย่างนี้ เป็น 800 ปุ๊บปริ้นไม่ได้นะครับ แต่เยิ้ม อันนี้ก็คือเป็นเส้นก็คือเครื่อง L800 มันเป็น A4 ใช่ไหมครับ มันก็เวลาเราปริ้นมันจะฟ้อง เนี่ยฟ้องแบบนี้นะครับ เราก็กดเยสไปเลยนะครับ ก็จะปริ้นได้แล้ว แต่เราก็ควรระวังในโหมดนี้ก็คือ ระวังขูดหัวแค่นั้นเองครับ เพราะว่าการเลื่อนนะครับ การเลื่อนของฟิล์มที่จะมาพิมพ์มา step มันต่างกับจากตัว 1390 นั่นเองนะครับ ถ้าเราชินกับอันเดิมแล้วก็นำมา ใช้อันเดิมนะครับ พอดีลูกค้าสอบถามมาผมก็เลยทำคลิปมา อธิบายนะครับ พอดีวันนี้พอมีเวลาเหลือก็มาอธิบายให้ความรู้กันนะครับ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ หรือไม่เข้าใจในส่วนที่ผมอธิบายไปอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ ถามได้นะครับที่ Line แอดเรานะครับ ไม่ได้ซื้อที่เราก็ถามได้นะครับ เราก็จะให้ความรู้นะครับว่าตรงนี้ตรงนี้มันเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ที่ขัดด้านใดก็สอบถามได้นะครับ สวัสดีครับ